คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนเก่าทุกๆคนและสวัสดีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมเป็นครั้งแรกนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะต้อมลงคลิปแนวทางรวมหวยหุ้นหวยฮานอยหวยมาเลหวยลาวมีลาวพัฒนาลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆแล้วก็ หวยรัฐบาลไทยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครนะคะวันนี้ต้อมมี แนวทางรวมหวยหุ้นนะคะเพื่อนๆชุด3ตัวเน้นๆมาฝากค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ ต้อมมีมาฝาก6ชุดนะคะเพื่อนๆ ตัวที่1นะคะ1 9 2นะคะ1 9 6นะคะ3 0 5ค่ะ3 3 2 5 3 1 9 0 1เพื่อนๆคะต้อมมีแนวทางรวมหวยหุ้นชุด3ตัวมาฝากอยู่6ชุดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ หลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขอให้ได้เงินแสนไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆเงินทองไหลมาเทมา โชคดีตลอดวันแล้วก็ตลอดไปนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย